สวัสดีทุกท่านครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานก้าวใหม่ไปกับ S Nature เพราะว่า ต้องบอกว่าก้าวใหม่จริงๆครับเนื่องจากว่าในช่วง เดือนหน้าที่จะถึงเนี่ยสิงหาคมนะครับและถัดจากนี้ไป เรามีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายหลายอย่างมากทีเดียวซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนที่ผมต้องบอกว่าเพื่อที่จะเตรียมพร้อมก้าวนำเราไปสู่บริษัท 1,000 ล้านในเร็วๆนี้นะครับผมบริหารบริษัทธุรกิจเครือข่ายมา ประมาณ 23 ปี แล้วก็บริษัทที่ทำงานด้วยเนี่ยนะครับเป็นฝรั่ง ทั้งนั้นเลยครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่มาร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่ ของคนไทย อันดับแรก S Nature เนี่ยนะครับอยู่ภายใต้สีไทย ไม่ได้เป็นอีกบริษัทหนึ่งออกมานะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ เอ๊ะทำไมถึงทำอย่างนี้ เพื่อที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอย่างนี้ครับท่านประธานของสีไทยซุปเปอร์แวร์มีความคิดว่า ยังไงก็ตามจะต้องทำ S Nature ให้สำเร็จให้ได้โดยใช้ชื่อเสียงของสีไทยที่มีมา 47 ปีเนี่ยเป็นเดิมพัน ถึงเอามาอยู่ใต้สีไทยไม่แยกบริษัทออกไปเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่ายังไง สีไทยต้องทำ S Nature ให้สำเร็จให้ได้ บริษัทสีไทยอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์มามากกว่า 15 ปี ด้วยทุนจดทะเบียน มากกว่า 2,700 ล้านบาท ถ้าเราพูดถึงตลาดหลักทรัพย์ บริษัทที่มีทุนจดทะเบียนมากกว่า 2,700 ล้านเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกว่าไม่ใช่บริษัทเล็กๆนะครับ เป็นบริษัทใหญ่ ขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งในประเทศไทย เมื่อผมดูประวัติจากสีไทยแล้วเนี่ยผมก็ดูอีกครับว่าแล้ว ท่านประธานสีไทยซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่จะทำ S Nature ให้สำเร็จให้ได้ คือคุณสนั่นอังอุบลกุลผมคิดว่าหลายท่านคงได้ยิน ชื่อเสียงของท่านมาพอสมควร ผมคือพูดตรงๆเลยนะครับเวลาย้ายบริษัททีหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหนื่อยน่าดูเลยครับเพราะต้องไป set up อะไรหลายๆอย่าง ถ้าไม่จำเป็นไม่มีอะไรที่วิกฤตจริงๆผมไม่ย้ายหรอกครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าสีไทยก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ผมสามารถทำงานที่นี่ระยะยาวได้และนอกจากนี้แล้วผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ก็อาจจะมีหลายท่านเหมือนกันนะครับที่ ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ S Nature ของสีไทยเพราะเห็นมีคุณสนั่นและมีผมอยู่ที่นี่ด้วย ผม เรียนอย่างนี้ด้วยครับว่า ผมคิดถึงเรื่องนี้เสมอนะครับคิดถึงสมาชิกที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายแบบนี้แล้วเนี่ยยังไง เราก็ต้อง ทำให้เขาประสบความสำเร็จให้ได้ในธุรกิจนี้ นะครับเฮ้ยถามผมขออยู่ที่ศรีไทยนี่แหละครับไม่ไปไหนละ นะครับ และผมก็หวังว่า เมื่อเราทำธุรกิจ S Nature ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสร้างวัฒนธรรม ในการทำธุรกิจร่วมกันระยะยาว จากเรื่องบริษัทเรื่องความมั่นคงแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับผมทำงานกับบริษัทฝรั่งมา 23 ปี พอผมมาคุยกับคุณสนั่น นะครับมี2ข้อครับที่ผมมองแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์ กับสมาชิกชาวไทยมากทีเดียวครับ เรื่องแรกเลยคุณสนั่นบอก อยากจะทำ วิสัยทัศน์อันนี้ให้มันสำเร็จนะครับก็คือธุรกิจเครือข่ายไทย สู่ธุรกิจเครือข่ายสากล มันไม่ใช่แค่ สีไทย เอสเนเจอร์จะไปหลายๆประเทศนะครับแต่เราจะต้องมีมาตรฐานสู้กับต่างประเทศได้ด้วย นะครับในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งครับที่ผมมาร่วมงานกับทางสีไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าในบริษัทที่แล้วเนี่ยผมเรียนนี้ครับในบริษัทที่แล้วผมดูแลอยู่6ประเทศประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราน่าที่จะสร้างบริษัทคนไทยเนี่ย ไปสู่ระดับอินเตอร์ได้ด้วยเช่นกัน และเมื่อผมคุยกับคุณสนั่นแล้วเนี่ยนะครับมีแนวทาง ที่ชัดเจนในการทำเรื่องธุรกิจเครือข่ายไทยสู่ธุรกิจเครือข่ายสากลผมกลับไปที่ธุรกิจเมลามีนของสีไทยนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ สีไทยเป็นผู้ผลิตเมลามีนรายใหญ่ที่สุดของโลก ในปีนี้ส่งออกไป105ประเทศทั่วโลก นะครับในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพสุขสวัสดิ์เป็นที่แรกนะครับมีที่บางปูมีที่ ชลบุรีและก็มีที่นครราชสีมามีอยู่4ที่ ต่างประเทศนะครับมีอยู่ที่เวียดนามมีอยู่ที่ประเทศจีนมีอยู่ที่อินโดนีเซียและเร็วๆนี้จะเปิดที่อินเดีย ด้วย connection ด้วยพื้นฐานต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ เรามีการวางแผนงานไปต่างประเทศอย่างชัดเจนปีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเก็บเพื่อนบ้านเราให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาลาวปีหน้าเราวางแผนว่าเราจะไปที่เวียดนาม อินโดนีเซียและก็อินเดีย นะครับ การปรับเปลี่ยนที่สำคัญมากของเรา ในเดือนสิงหาคมนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนเรื่องแผนการจ่ายผลตอบแทนประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยก็คือเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วว่า แผนการจ่ายผลตอบแทนนี้ จะเป็นแผนที่รวมธุรกิจทุกที่ ที่ snatur ไปเปิด และย่อธุรกิจจากทุกประเทศที่ท่านสามารถไปขยายได้ตามที่เราเปิด จะกลับมารวมกับรหัสของท่านที่ประเทศไทย และเมื่อเราไปเปิดที่พม่าพม่าเนี่ยมีประชากรประมาณ80 ล้านปีหน้าเนี่ย เราไปเปิดที่อินโดนีเซียอินโดนีเซียมีประชากรอยู่เท่าไหร่ครับ ประมาณ220 ล้าน ที่เวียดนามอีกประมาณ85 ล้าน ที่อินเดียอีกประมาณเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ อินเดียนี่ประมาณ600-700 ล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารวมกันหมดเนี่ย เรามีตลาดอยู่เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ เกือบเกือบพันล้านคนนะครับ ที่เป็นโอกาสทางธุรกิจของ snatur ในปีนี้และปีหน้า นะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ต้องบอกว่า ขยายตัวอย่างรวดเร็วและเป็นตลาดที่ใหญ่มากทีเดียวนะครับสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับท่านพูดกับผมเลยว่า สีไทยเนี่ยยังไงก็ตามนะครับ เราเอา ชื่อเสียง 47 ปีเป็นเดิมพัน ต้องทำ S Nature ให้โตให้ได้ และประการแรกที่ท่านทำก็คือก็ให้ผมเนี่ย มาช่วยงานที่ S Nature นะครับ เสร็จแล้วท่านบอกว่า เมื่อคุณบัญชามาทำ ก็รับปากกันเลยนะครับว่าคุณบัญชาคิดแล้วกันว่าถ้าเป็นเจ้าของ S Nature เนี่ยคุณบัญชาจะบริหาร S Nature ยังไง จะไปในแนวทางไหนคุณบัญชาเอายังไงผมเอาอย่างนั้นเต็มที่ และที่ผมทำมาเดือนเศษๆเนี่ยผมก็ต้องเรียนว่า ท่านก็ให้การสนับสนุนเป็นไปตามสัญญาที่ให้กันเอาไว้เพราะว่าก่อนที่ผมจะเข้ามาร่วมงานเนี่ยผมก็จะทำแผนธุรกิจให้ท่านเลยครับว่า เราจะ S Nature จะก้าวไปยังไง เราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง เราจะมีแนวทางในอนาคต3 ปี 5 ปียังไงบ้างเราจะเปิดควรจะเปิดที่ประเทศไหนบ้าง นะครับเพราะตอนนี้ทุกอย่าง เป็นไปตามที่เราได้วางแผนเอาไว้ ซึ่งตรงนี้ผมเรียนเลยครับว่า มันไม่ใช่จะทำให้ S Nature ของเราเป็นบริษัท300 ล้านพันล้าน ผมคิดว่า อนาคตของ S Nature เนี่ยนะครับมันมากมายมหาศาล และ ท่านในที่นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ S Nature ในช่วงที่เราก้าวใหม่ไปกับ S Nature ครับผมรับประกันครับว่าเราสำเร็จในธุรกิจนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ